เปล่า วันนี้เดี๋ยวฟังละเอียดกันครับ
ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะคะแต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูยอดขายบ้านใหม่ในเมืองจีนนะคะในเดือนมีนาคมปรากฏว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะเพราะว่ารัฐบาลก็ให้มาตรการสนับสนุนหลากหลายประการด้วยกัน มีข้อมูลมาจาก China Index Academy นะคะซึ่งก็เป็นบริษัทวิจัยด้านอสังหาริมทรัพย์อิสระรายใหญ่ที่สุดของจีน เปิดเผยผลสำรวจล่าสุดพบว่ายอดขายบ้านใหม่ในเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นร้อยละ 55.7 ค่ะเมื่อเทียบรายเดือน ตัวเลขนี้สูงกว่านะคะร้อยละ 31.9 ในเดือนกุมภาพันธ์ ยอดขายบ้านใหม่ที่เพิ่มขึ้นค่ะก็มาจากนโยบายสนับสนุนหลายมาตรการที่กระตุ้นความต้องการซื้อให้เพิ่มขึ้นใน 14 เมืองที่ทำการสำรวจ โดยเศรษฐกิจสำคัญนะคะตรงนี้ก็รวมถึงเมืองหลวงอย่างปักกิ่ง และก็ศูนย์กลางการค้าเซี่ยงไฮ้ยอดขายเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดค่ะร้อยละ 73 ในเดือนที่แล้ว ส่วนยอดขายในเมืองระดับรองก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 54.7 เมืองระดับ 3 เพิ่มขึ้นร้อยละ 28.6 ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข่าวดีค่ะสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเสาหลักการเติบโตของเศรษฐกิจจีน แต่ก็เผชิญกับวิกฤตนะคะตั้งแต่กลางปี 2564 ซึ่งรวมถึงการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และโครงการก่อสร้างบ้านที่ยังไม่แล้วเสร็จจำนวนมากค่ะ ขณะที่ผู้กำหนดนโยบายในจีนก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือที่ครอบคลุมเมื่อปลายปีที่แล้ว เพื่อกระตุ้นยอดขายและดำเนินการก่อสร้างโครงการที่อยู่อาศัยให้แล้วเสร็จ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่น ภาคอสังหาริมทรัพย์ยังเห็นการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากผู้ซื้อบ้านก็เริ่มค่ะ กลับมาแล้วนะคะหลังจากทางการจีนเนี่ยได้มีการยกเลิกนโยบายปลอดโควิดในเดือนธันวาคม นอกจากนี้รัฐบาลท้องถิ่นก็ผ่อนปลนความเข้มงวดต่อภาคอสังหาค่ะ หรือมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของผู้ซื้อ อย่างที่เมืองเซี่ยเหมินนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ก็ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการซื้อบ้านทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยสามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้มากขึ้นด้วย ผลสำรวจระบุค่ะว่า ราคาบ้านใหม่ใน 100 ของจีน เมื่อเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นเร็วที่สุดในรอบ 9 เดือนด้วยกันค่ะ